สำหรับตัวละครที่เราจะเอาลงนะครับผมนะเราก็จะต้องเอาเป็นยังไงผู้นำก็ต้องเป็น Sinon อยู่แล้วนะผมนะตัวละครตามก็จะเป็น Kirito Kirito แล้วก็เออเป็นอีดิสนะผมนะอีดิสเรานำเดี๋ยวก่อนนะ Leafa เราต้องอยู่นี่ก็เป็นไอ้เจ้านั่นไปไหนละมามาเข้ามาเลยผมจะจับเป็นทีมหลักเลยเนาะเอ้ยต้องเอา Kirito ลงต้องเอา Kirito ลงก่อนแป๊บนึงโอเค Boss ตัวนี้อ๋อ Boss ตัวนี้เน้น skill C เหรอถ้ามันเน้น skill C จริงๆเน้น C จริงป่ะเนี่ยผมไม่กล้าเข้าไป <laughs> เดี๋ยวถ้ามันเบรกขึ้นมานี่จะยุ่งเพราะว่าถ้ามันเน้นที่ skill C จริงๆผมจะเอายูนะเข้าไปอีกตัวหนึ่งอ่ะลองดูลองดูลองดูลองผิดลองถูกไม่เป็นไรโอเคไปโอ้โหยูนะชุดไม่นะเอ้ยไม่ใช่อาวุธเดี๋ยวเราจะเอ่อใช้ของจากเจ้านี่เลยละกันยุกิยุกิยืมหน่อยยุกิเราเราไม่ได้ใช้คุณเธอแล้วนะยุกิเสียใจโอเคชุดธาตุมืดมีแล้วก็อาวุธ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 ไม่ใช่อาวุธประดับประดับเราใช้เป็นของใครอ่ะเอ๊ะประดับหมดเหรอประดับธาตุมืดหมดเหรอจริงปะเนี่ยสีท่าเออว่ะหมดจริงด้วยประดับธาตุมืดผมไม่ได้เก็บมาเลยเหรอนี่ยุ่งแล้วล่ะหมดเกลี้ยง <laughs> มกเกลี้ยงเลยมกเกลี้ยงอ่ะเฮ้ยแต่เราจะยืมเราเราสามารถยืมจาก Kirito ได้ผมลืมเพราะว่า Kirito เรามันไม่ได้ใช้ในด่านนี้ถ้ามันเน้นที่ skill C จริงๆก็น่าจะโอเคแล้วไอ้เจ้านี่เราก็สามารถเบรกได้เดี๋ยวก่อนผมขอสับก่อนแป๊บนึงผมจะเอาแกเบรียลเป็นทีมหลักไปเลยเออแกเบรียลจ๋าโอเคจบไปลุยก่อนลุยลืมเปลี่ยนไอ้ด่านเมื่อกี้เราก็ลืมเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ยโอเคตามนี้เนาะสำหรับทีมนะครับผมนะก็ใครหลายๆคนจะได้เห็นยูนะสักทีนะครับผมนะผมก็เอายูนะมาให้เล่นนะผมชอบเล่นแบบหลายสไตล์นะผมไม่ชอบเล่นแบบสไตล์เดียวแต่ที่เล่นสไตล์เดียวเพราะว่าตัวละครเรามีจำกัดนะครับผมนะ <laughs> เออเราก็ต้องดูตัวละครเราด้วยนะผมนะผมชอบความหลากหลายมากกว่าอีกโอเคมา
さっさと片付けよう。
ไหนบอกว่ามันไม่มีเบรกไงวะตืบแม่งเลย
変遷剣に秘められた光よ、
โหมันเข้ามาปุ๊บมัน
今こそ枷から放たれよ。
สวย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 
リリースリコレクション。
สวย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 มากโอ้โหเยี่ยมยอดเลยเลยจ้ะพี่จ๋า
私は貴様を倒さねばならん。
<laughs> สรุปคือเราต้องเหลือเลือดตัวละครไว้สี่พันแปด
たとえ騎士の誇りを踏みにじってもな。
อย่าต่ำกว่า หกพัน อย่าต่ำกว่า ห้าพัน หกพัน
大技か。
โอเคมันจะใช้ Relay Recollection Field เอ้ยมันจะใช้ไอ้นี่เรื่อยๆเลยนี่หว่าเพราะฉะนั้น turn แรกน่าจะใช้เลยแล้วกัน
私に続いて。ええ、続くわ。
เดี๋ยวผมจะ
今がチャンスね。
buff ให้ Kirito นะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวรีฟา
外さない。
รีฟาจริงๆเราต้องพยายาม save เลือดเข้าไว้นะ เนี่ยเราต้องพยายาม save เลือดเข้าไว้
強化しディスチャージ。はっ
เสร็จปุ๊บตอนนี้เกาะเวท เกาะเวทของ Fanatio มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เดี๋ยวผมจะต่อด้วย Incarnate ของแกเบียลเลยนะครับผมนะ
新スキルを使って。
เพราะว่าแกเบียล Incarnate มันตีเป็น Magic Attack นะครับผมนะ
私は 君を盗む。君の魂を盗む。
ผม ผมเลยเอามาเล่นต่อเลย combo จะคล้ายๆกับที่ผมลง Boss เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
お前の魂はどんな味かな？
คือลดเกาะศัตรูก่อนแล้วก็ค่อยลุยต่อเลย
飽きた。もう消えろ。
เดี๋ยวไปดูกันว่า damage จะเท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าจะเกินแสน ดูจากลักษณะเนี่ยน่าจะเกิน น่าจะเกิน ว่าไหนจะชนะทางไหนจะของอีก
その命もらった。
เดี๋ยวดูก่อนเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นเองเหรอ เฮ้ยทำไม อ๋อ ลืมไป Boss เวล
魂はないの。
ร้อยยี่สิบ เออ ลืม ลืม Boss เวล ร้อยยี่สิบ
終わらせるぞ。
ใช่ใช่ใช่
全力でいくぜ。
ผมลืมเรื่องนี้ไปได้ไง
覚悟はいいか？
โอเค โจมตี
畳みかけるぞ。
แล้วก็ตี
今がチャンスね。
ถ้าเรา buff อีก buff ไม่น่าได้ละ พอละ ขี้เกียจ buff ละ
その命もらった。
โอเค สองหมื่นเจ็ด
行くぞ。ダブルスターキア。
โอเค สามหมื่นหก รีฟาน่าจะเบามั้ง เบาปะ ไม่รู้อะ
ディスチャージ。
โอ้ สาม โอ้ ไม่ ไม่เบา ไม่เบา สามหมื่นห้าไม่เบาเลย
ひねりつぶせ。世の命令に従え。速攻で片をつけろ。攻め時だな。
เดี๋ยวต้อง buff เลือดขึ้นมาก่อน
システムコールディスチャージ。私に任せて。
โอเค
そこだ。
โอเค ได้อยู่ ถ้าไม่ตายแก
エンハンスアーマメント。
คือมัน คือมันจะท่าไม่ตายทุกรอบเลยอะ โอเค เนี่ย ต้องเก็บเลือดไว้ประมาณ ห้าพัน หกพัน นะ
覚悟しろ。
อะไรวะ อ๋อ เพิ่ม Magic Attack ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่ปัญหา
危険な技が来るわ。
ต่อไปเราจะใช้รีฟานะผมนะ เพราะว่ารีฟา Incarnate Skill มันสามารถ heal เพื่อนได้นะผมนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเอารีฟา เนาะ โอเค
諦めない。
เดี๋ยวก่อนนะ ผมยังไม่ได้เอายูนะเอามาเล่นเลยนี่หว่า เออ เดี๋ยวต้องเอายูนะเอามาเล่นก่อน
絶対に諦めないんだから。全力でいく。
届け。
เจ็ดหมื่นเก้าเลยเหรอ เอาเรื่องกันนะเนี่ย ทำไมมันรู้สึกว่ามันแรงกว่าแกเบี้ยววะเนี่ย
何度でもやってやる。
ไม่หรอกแกเบี้ยวมัน มัน มันต้องใช้กับศัตรูที่มี Incarnate เยอะ
私に続いて。ええ、行くわ。
続くわ。
ๆ มันถึงจะแรง
全力で行くぜ。
今がチャンスね。
เนี่ยเห็นไหมเลือดเราเต็มหมดแล้วเนาะ ก็ตีไอ้นี่ก็ตี
勝負よ。外さない。
skill A ไปเลย ช่างมัน
畳みかけるぞ。
システムコール。
キアリ、受けてみなさい。
ปัง สองหมื่น โอ้ โคตรเบาเลยไอดิทอีดิทอยู่
必ず倒す。
โอ้โหเลือด
システムコール。
หายไปแล้ว แต่ว่าน่าจะ damage แรงอยู่ หกหมื่นห้า โอเค สวย
行くぞ。
せーのでいくよ。力を合わせよう。
ผมเปลี่ยนไหม ผมไม่เปลี่ยนนะผมนะ ผมไม่เปลี่ยน
回復しなさい。
แล้วก็เดี๋ยวเลย
今がチャンスだ。
เดี๋ยวฮิลด้วยรีฟาต่อ
やっ。
จบ turn ทุกครั้งก็ถ้าใครตัวละครเลือดน้อยคือต้องฮิลนะ
回復し。覚悟しろ。
โอ้ magic attack มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนี่หว่า มันเพิ่มขึ้นทีละสองเท่าสองเท่าอย่างนี้เลยเหรอ
危険な技が来るわ。
อันนี้นี่มันอะไรวะเนี่ย มันมาอีกแล้ว
システムコール。
โอ้ดีนะเอาไอดิสเข้ามา
私に任せて。
โอเค ตัวละครเราฮิลพอดี โอเค อันนี้ชาร์จไป เราต้องชาร์จ โอเค
そこだ。
天仙剣に秘められた光よ、
โอ้ย
今こそ風から放たれよ。
เจ้า
回復しとけ。
危険な技が来るわ。
แล้วก่อนนะ ถ้าเราฮิล ถ้าเราฮิล เอ้ย ไม่ใช่ buff ดิ เราต้อง buff แต่จะฮิลทำไมล่ะเออ
強化しますね。
ส่วนอีดิสก็ฮิล
システムコール。
คำนวณอะไรพลาดปะวะ
私に任せて。
เหมือนผมคำนวณอะไรพลาดสักอย่าง
そこはあ。
รู้แล้ว
はっ。
อืม heal stack heal ขึ้นมา
強化するわ。
ปึ๊บ โอเค สวย ทีนี้เราก็จะ heal
新スキルを使って。
ขึ้นมาเยอะๆแล้ว เสร็จปุ๊บเราจะเอาอันนี้เข้ามา
必ず命中させてみせる。
โจมตีรอบแรก ก็โจมตีอีกครั้งหนึ่ง
これで決めるわ。
ลุย โอเค เจ็ดหมื่นกว่า แม่ง เจ็ดหมื่นกว่าหมดเลย
こんなところで屈するわけにはいかないのよ。
โอเค
私に続いて。
うん、やろう。
外さない。
ถ้าตี
今がチャンスね。
แล้วถ้าเราบัฟ อ๋อ ไม่ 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 ไม่เอา ไม่เอา เราจะไม่เสี่ยง
必ず倒す。システムコール。
หกหมื่นกว่า
システムコール。
タイミング合わせて一気に叩くわよ。
เอา Kirito ขึ้นมาน่าจะโอเคกว่ามั้ง
回復しとけ。今がチャンスだ。
เอาแกเบลขึ้นมาใช้มั้งยังไม่ได้ใช้เลย โอเค
エンハンスアーマメント。
เท่าไหร่วะเนี่ย โหแม่งอะไรวะเนี่ย
覚悟しろ。
โอ้โหดะ magic attack โอ้โห
大技は来ます。
ชิบหายละยุ่งละเดี๋ยวก่อนนะ เอ่ออันนั้นมันต่อใช่ไหม
そこはっ。
โอเค
連続で叩き込むぞ。
うん、やろう。
畳みかけ。
今がチャンスだよ。
โอเค
そこだ。
เล่นอย่างนี้แหละถูกแล้ว
やっ。
เลือดเต็มหมด ก็ Incarnate เอ้ยไม่ใช่ Incarnate Link Active Link คลิปชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ
エンハンスアーマメント。
โอเค
回復しとけ。
โอเคเพิ่มต่อเพิ่มยี่สิบเก้าพระเจ้าอะไรวะเนี่ย
覚悟しろ。
大技が来るぞ。
ต่อไปเราจะเอา Incarnate ของใครมาใช้ต่อดีวะเนี่ย ถ้าเรา <laughs> เดี๋ยวถ้าเราหยิบของ โอ้ ถ้าเราหยิบไอ้นี่มาใช้อ่ะ เดี๋ยวลองหยิบของยูนะใช้ดูแล้วกันนะ เออมาลองดูแล้วกัน เผื่อมีคนอยากเห็น
ミュージックスタート。
โอ้ยฮิวด้วยฮิวแค่สองพัน
いくよ。
<laughs> ซึ้ง
準備はいい？
เลือดเลือดหกพันตอนนี้ก็ไม่น่าไว้ใจแล้วนะผมจะฮิวต่อ
ご褒美をあげるね。
ฮะสามหมื่น
今日のエムブイピーはあなた
แม่งเอ้ยสามหมื่นไม่น่าใช้เลย
だよ。
<laughs> ไปใช้ของอีดิ
私に続いて。
技を放て。
สดีกว่า
うん、
全力でいくぜ。
やろう。
ตัวละครหลักสี่ตัวเราที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะมี Kirito อีดิสตอนเนี้ย
覚悟はいいか。
ก็
畳みかけるぞ。
อ่ะโอเค
今がチャンス。行くわよ。やー。
โอ้โหตีหมื่นสาม โอ้ซึ้งใจเลย
行くぞ。
เออ
システムコール。
โอเค
テンション上がってきた。力を貸してちょうだい。
โอ้ยูนะกูแม่งอุตส่าห์ปั้นมา
こで片をつけろ。
ซึ้งเลยอ่ะทุกคนผมซึ้งเลยอ่ะ ซึ้งๆอยู่ในใจ
今がチャンスよ。
โอเคเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเป็นนี่แล้วกันแล้วก็ เอ่อ turn หน้าน่าจะปิดฉากได้ มาเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า turn ตัวละครเราไม่ทัน ลืมดู turn เลย จริงๆอยู่นะผมอยากเอาออกมากเลยเนี่ยแต่เอาออกไม่ได้เดี๋ยวก่อน
そこはっ。
โอเค
そこだ。
新スキルを使うのよ。
เลือดทุกเลือดทุกตัวตอนนี้คือปลอดภัยหมดแล้วนะ ยกเว้น ถ้าเราสลับรีฟาออกเล่าอีดิสขึ้นมาแทน อ่าโอเคโอเค อันเนี้ยอันเนี้ยปลอดภัย โอเค ได้ละ ผ่านละทุกคน จบละ จบละ
変遷圏に秘められた光よ、今こそ風から放たれよ。
สรุปเลยคือ Boss ฟานาติโอคือมันจะใช้เอ่อ
リリースリコレクション。
Incarnate โอ้โห คือมันจะใช้ Incarnate แทบทุกตาเลยนะ เออ
私は貴様を倒さねばならん。
พี่บ้าไปแล้วนะฮะ
たとえ騎士の誇りを踏みにじってもな。
危ない、下がって。
危険な技ね。
ยังไงก็ไม่ทัน อันนี้ Incarnate ไม่ได้ แต่ว่าเราจะสามารถ heal ได้ เรา heal ยกทีมเลยอะ
やっ。
โอเค ทำไมมันแบ่ง turn ไปอย่างงี้วะเนี่ย ถ้าเราเดี๋ยวก่อนนะ โอเค ไอ้นั่นเรามีเลือดอยู่ แกเบรียลเรามีเลือดอยู่
必ず倒す。システムコール。
อืม โอเค สับมา
エンハンスアーマメント。
หกพันกว่าแล้วอ่ะ
回復。
มา
覚悟しろ。
เพิ่มอีก เท่าไหร่ เพิ่มสี่สิบสอง โห แม่ง เพิ่มเรื่อยๆเลย
大技が来ます。
แต่น่าจะตายแหละ คือยังไงก็ตาย
システムを超える意志の力
โอเค
見せてやる。
ได้อยู่
リリースリコレクション。
เราปิดด้วย Kirito ตามเนื้อเรื่องเลย
行くぞ。
โอ้ย แต่ยังไม่ตายนะแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีโซวิตอยู่
負けるわけにはいかないんだ。連続で叩き込むぞ。
ええ、行くわ。
畳みかけるぞ。
สวิต
勝負よ。
สวิต ไปเลย เราฮิวไปเลย
行くぞ。
จบชนะ โอ้
システムコール。
จบแล้วกับหอวอลลุ่มที่แปด
私に任せて。
แบบคลีน
一斉攻撃だ。
โอ้
肩をつけよう。
ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆนะ ใครทน ใครทนได้ก็ทนดูนะ เออ
よくやった。
まったく
โอเค โอ้โหสี่สิบ
ぬるすぎるぜ。
turn เป๊ะเลย แต่ Boss ตัวนี้รู้สึกว่าลงได้ สี่สิบห้า turn นะ เออ ลงได้ สี่สิบห้า turn นะทุกคน โอเค จบ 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 Boss volume นี้จบแล้ว
お疲れ。
โอเค จบกันไป จบสักที จบเสียที ฮ่า โอเค จบแล้ว
すごいですね。
ミッション報酬見に行こうぜ。
Content by Alice โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเค เดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะว่า Boss ตัวไหนที่มันน่ากลัวบ้างนะผมนะสำหรับเอ่อ Eldrie นะไม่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 น่ากลัวเลยนะครับผมนะ เป็น Boss ที่ผมมองว่าสบายสบายนะผมนะ เพียงแค่เอาตัวละครที่ชนะทางเข้าไปก็พอนะผมนะ ซึ่งนั่นก็คือตัวละครธาตุดินนะผมนะ จบแค่นั้นแหละ ส่วน Boss ตัวนี้นะผมนะ ผมว่าสร้างความรำคาญที่สุดแล้วในบรรดา Boss ทุกตัวนะผมนะ ซึ่ง Boss ตัวนี้คืออย่างน้อยๆ ถ้าใครดูก็คือเอาตัว heal เข้าไปเผื่อสักสองตัวก็ดีนะครับผมนะ เอาตัวเบรก เอ่อ เอาตัว B เข้าไปสองตัว เอาตัว buff skill C เข้าไปสักตัวหนึ่ง เออ น่าจะได้อยู่นะ เนาะ ดู ดู ดูแล้วกันว่าทีมเรามีตัวอะไรบ้างนะผมนะ เอาตัว heal ที่มี buff skill C หรือ skill B เข้าไปนะครับผมนะ เออ ลองดูแล้วกันเนาะ Boss ตัวนี้น่ารำคาญตรงที่ว่ามันตีเป้าเดี่ยวไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ skill ตีที่มันติดติดสถานะเผาไหม้อะนั่นแหละ อันนั้นนะคือน่ารำคาญมากนะครับผมนะ เออ ก็แนะนำให้เอาตัวละครธาตุน้ำลงไปนะครับผมนะ อันนี้จะดีที่สุดเนาะ ขนาดตัวละครธาตุน้ำผมยังมองว่าโอ้โห ผ่านยากเลยนะ ส่วนตัวละครนี้นะผมนะ ความน่ารำคาญไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะผมนะ เออ รีเนลกับฟีเซลเนี่ย ไอเด็กเป็ดสองตัวเนี่ย แนะนำว่า เออมันให้เราลงได้ประมาณสอง turn อยู่แล้วเนาะ เอ้ยไม่ใช่สอง turn สองรอบอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็คือรอบหนึ่งจะลงได้สี่สิบห้า turn นะผมนะ สองรอบก็เก้าสิบ turn พอดีนะผมนะ ต้องผ่านไปใน เอ่อสองรอบให้ได้ก็คือ เอ่อรอบแรกพยายามฆ่าเด็กเปรตตัวใดตัวหนึ่งให้ตายก่อน เราพยายามเน้นเน้นเป้านะผมนะ เน้นเป้าไว้ที่เป้าใดเป้าหนึ่งก่อนนะผมนะ หลังจากนั้นก็ค่อยเก็บอีกตัวหนึ่งตอนรอบที่สองนะผมนะ โอเค ส่วนสองอันนี้นะผมนะ ไม่มีอะไรยากมาก ไม่ไม่ไม่ยาก มันเป็นด่านที่ทั่วไปอยู่แล้วนะผมนะ เออ มันเป็นด่านทั่วไปผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ ก็คือให้ใช้ skill C นะผมนะ แค่นั้นแหละ แล้วก็เอาตัว Magic Attack เข้าไปแค่นั้นแหละ ส่วน Boss ตัวสุดท้ายพยายาม heal ตอนตอนก่อนจะจบ turn นะผมนะ พยายาม heal ก็คือพูดง่ายคือเอาตัว heal เข้าไปอ่ะสองตัวนะผมนะ แล้วพยายามอย่าให้ตัว heal อ่ะมันอยู่ใน turn อย่าอย่าให้มันอยู่ในสนามอ่ะเอออย่าให้มันอยู่ในสนามเดียวกันอ่ะ จะเรียกว่าไงดีวะ อย่าให้ตัว heal สองตัวอยู่บนสนามอ่ะเออพูดง่ายๆพยายามเอาตัวหนึ่งเก็บเข้าไปในตัวสำรองอีกตัวหนึ่งเอามาเป็นตัวจริงอะไรมาเนี่ยเออเนาะพยายาม heal นะผมนะ แต่ถ้าคิดว่าเอ้ยเลือดเราไหวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค ก็ผ่านไปแล้วผมนะ ก็ผ่านแบบไม่ต้องใช้ใช้ซาลาปงซาลาเปาเลยนะผมนะ ชิวๆเลยนะ ซึ่งรอบเนี้ยมันก็มีของตอบแทนอยู่นะครับผมนะ ซึ่งผมยังไม่ได้รับเลย ก็เราสามารถแลกดาบนี้ได้เนาะสำหรับดาบสีรุ้งนะผมนะ ดาบสีรุ้งเราสามารถเอาไปแลกเออเป็นอาวุธสี่ดาวได้นะครับผมนะ โอเค อันนี้เราก็แลกมาแล้วสองอันเนาะไหนดูซิอ๋อแล้วแล้วผมจะกดผมกดอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ กดผิด โอเค
プレゼントが届いてるぞ。
Diamond Cube เยอะเลย โอเค อาวุธเต็มใช่ไหมเนี่ย เออ อาวุธเต็มอะรับไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ Exchange Point ก่อนนะครับผมนะ ซึ่ง Exchange Point ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเข้าตรงนี้ดีกว่า เขียนเลื่อนหา
すごいな。
ก็ชุดรอบนี้ที่มันเข้ามานะผมนะ มันจะเป็นชุด อีดิส นะผมนะ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันจะเอาชุดธาตุมืดเข้ามาทำปัดแสงอะไรสามชุดนะผมนะ ชุด Kirito ชุดยูกิ แล้วก็ชุด อีดิส นะผมนะ ขยันนะผมนะ ขยันเอาชุดธาตุนี้เข้ามาจังเลย พี่ไม่เอาชุดธาตุไฟเข้ามาเหรอพี่ ฮะ พี่ไม่เอาชุดธาตุไฟเข้ามา เออ พี่น่าจะเอาตัวละคร เอ้ย ชุดธาตุไฟเข้ามานะ ไม่ก็ชุดธาตุอะไรอีกอะมันมีธาตุอะไรที่ยังไม่ได้เข้ามาในนี้บ้างอะ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดธาตุแสงปะเออ อีกชุดหนึ่งก็ชุดธาตุแสงที่ยังไม่ได้เอาเข้ามา ทำไมพี่ไม่เอาเข้ามาล่ะ เออ โอเค เอ้า แล้วกดเข้ามาทำไมวะเนี่ยตรงนี้ ผิด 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 ผิดที่นะผมนะ ผิดที่ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะผมนะ
いや、交換してやらんでもない。
ตอนนี้มีดาบธาตุมืดให้แลกก็คือ ดาบของไอ้นี่เนาะ ไม่แลกแล้วกันช่างมันปล่อยไป โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับการลงหอนะครับผมนะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ผมไม่ค่อยแนะนำว่าให้ลงนะครับผมนะสำหรับหอ very hard นะ แต่ว่าหอ normal กับหอ hard ก็ลงได้นะผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกขอบคุณทุกวิ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะ ใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมนะ ก็ผมแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการลงหอไว้แล้วนะผมนะ ก็โอเคบ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะ ก็ บ๊ายบาย